สวัสดีครับวันนี้มาพบกับแจ็คแป๊บ
เดี๋ยวเราใหม่ใหม่สามสองหนึ่ง ครับ
สวัสดีเอาไง
วันนี้เราจะทำภารกิจงงงงงงกันดิเดี๋ยวขับไปสตูก่อนวันนี้เราจะไปแจกไอติมที่ฟิวเจอร์แล้วก็มากรุงเทพตอนเย็น
ได้
<laughs> คอนเทนต์นี้มันเสี่ยงอันตรายชีวิตมาก
คอนเทนต์มีชื่อว่าตามติดชีวิตคนขายติม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมีเพลงด้วย ครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่สตูมารับไอเต้กับไอสามเคยเห็นไหมไอติมครีโม
ครีโมครับ
คือมันหายไป
สักพักหนึ่ง
อืมอันนี้กลับมาละ
กลับมาแล้วพร้อมรสชาติใหม่หกรสชาติอยากรู้เดี๋ยวไปชม
แต่วันนี้เราจะยังไม่ให้ทีมงานกินเราจะต้องให้แจกก่อน
ใช่ First impression
มันไม่ใช่สตูมึงไง
เออ ของจริงเชิญครับเชิญครับ
ไปเร็ว
เลโก
ไปไหนวะ
้
ไปไหนอะ
ไปเร็วไปเร็ว
ไปไหนโพชิงกิอะอะไร
แจกติมฟรี ฟรีแจก
ว้า
แจกไอติมเหรอ
เออแจกติมฟรีดิฟรีดิ
ฟรีเหรอ ได้ได้
อะไรปลาร้าขู่จังเลยเดี๋ยววันนี้เราจะสลับกันขับมอไซค์
ให้จะให้ เรานี่คือเราเรากูด้วยเหรอ
เราเรา ตอนตอนเนี้ยมันมันขับไป ฟิว
ฟิวเจอร์
เจอร์โอ้ฟิวเจอร์
มาขับไปฟิวเหรอด้วย
ขับไปฟิวเจอร์แล้วก็ขับไปมอกรุงเทพ
โอ้โห ไอ้ด้วยเหรอ
เราเราสลับกันขับแต่แต่ระหว่างทางไปอ่ะมันผ่านบ้านไอซิมไอซิมคือ
โอ้โห
อ่า
ไอ Kyutae Oppa เราก็จะแวะไปปลุกมันตอนเนี้ยผมมันไม่ได้นัดไว้ว่าเราอ่ะจะไปไม่รู้ว่ามันจะอยู่ในสภาพไหน
มึง มึงไม่ได้นัดมันไม่บอกมึงไม่ได้นัดกูด้วยมึงไม่ได้นัดใครเลยเนี่ยบอกเลย
ไม่ เดี๋ยวเราไปดูกันโอเคปะลุย เราก็ต้องแจกเสื้อเพื่อนๆก่อนยูนิฟอร์ม
นี่เราเป็นพนักงาน
เป็นพนักงานของคีโม
จริงเหรอ ต้องขับรถไปแหละ ต้องขับรถอีกเหรอไอ้คันนี้นะ
แล้วไม่ต้องซ้อนไป
เดี๋ยวคนจะหาว่าแบบอุ้ยแบบยกรถไปวางหรือเปล่าขับจริงฮะ
กูจะรอดไหมเนี่ยวันนี้
เดี๋ยวเราจะขับตามๆกันไปมั้งถ้าแม่งรอเรานะเจอกันครับ
ใช่
เราไม่รอเว้ย
มันจะรอดปะวะ
เออ
รอดไม่รอดไม่รู้แต่ว่าเราสบาย <laughs> อะไรอ่ะ
ของเราสบาย
กูขับรถกูกินยังไงป้อนกู
เอาเหรออันนี้คือรส Salted Egg ลาวาโอ้ดูดูดูอันนี้เยิ้มเลย นี่
โอ้ อันนี้คือไข่เค็มใช่ไหมรสไข่เค็มมึงมึงป้อนกูมึงป้อน
ใช่ต้องลอง
เฮ้ย เฮ้ยมันเข้ากันว่ะอร่อยนะ
อืมมันคือรสอะไรนะเดี๋ยวนะ
อร่อยเลอะปากเลยเนี่ย
มะพร้าวอ่อนลาวาไข่เค็มมันดูไม่เหมือนไม่เข้ากันปะมะพร้าวอ่อนลาวา
เออ เออ เฮ้ยแต่พอกินแล้วมัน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 แล้วมันหวาน
อืม
อร่อย
อืมสามระวังสามระวังสามสามสาม
กูไข่โอ
เป็นไร
อร่อยอร่อยอร่อยต้องทักเพื่อนน่าน่ากำลังตามหลังเรามาอยู่ถ้าเขาเจอใครก็น่าจะแจก
อร่อย
นี่ได้ไงวะ
โอ้โห ทำไมช้าวะ
รออยู่รออยู่
คือเมื่อกี้เราก็รอมันตั้งนานปรากฏว่ามันแซงเราไปแล้ว
คือ คือมันแซงเราตอนไหนวะ
เออเฮ้ยเฮ้ย
ปิดหน้าต่างดิผมเพื่อนอะ
ขอโทษขอโทษขอโทษไม่เห็นไม่เห็นอันนี้เราเราน่าจะนำไปก่อนพวกมันแล้วเพราะว่าพวกมันขับช้าเมื่อกี้ก็อุตส่าห์รอไปตอนไหนวะ
เราเราไม่เห็นเลยใช่ปะ
เออ ไม่เห็นไม่เห็น
เออ
สงสัยมันน่าจะลัดมา
รถขับยาก
คือมึงจะไม่หลบทางให้เลยหรือไงฮะ
เออออกขวานี่รถไอติมซิ่งจะมา
ไอติมซิ่งไหม
ไอ้ติ
เออรู้จักว่าไอติมซิ่งไอติมซิ่ง
ฮะไอติมซิ่งไหมฮะ มึงขับอะไรกันวะโคตรช้าเลย โคตรซิ่ง
เดี๋ยวเราไปเจอบ้านโอป้าเลย
ไปแล้วบาย มา
ชอบไอติม
เขายังไม่ออกมาเขายังไม่ตื่นเลยแหละ
ว่ามันตื่นแล้วแหละ
แล้วเงียบจังวะทำไมเงียบ
เฮ้ยตุ๊ไอ้ตุ๊ เข้าหน้าบ้านแม่งไม่เฟี้ยวหลัง
เราต้องย่องเข้าหลังบ้านเขา
แม่งคนบ้าอะไรไม่ล็อกบ้าน คนอะไรแม่งไม่ล็อกหลังบ้านไอ้บ้า
เข้าหลังบ้าน ปิดห้อง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับเอามาทำไมอ่ะ
มาหาคิดถึงคิดถึงเอาไอติมมาฝากช่วยกูขายเร็ว
เย็ดเค ไอศครีมครีโม
มันแข็งไหม
แข่งเล่นครับผม
ไอ้เหลี่ยมนี้เลยดีกว่า
เอาเดี๋ยวนี้ตรงนี้ไม่ในบ้านมันด้วย
เมื่อแต่ว่าบ้าน ใต้บ้านมา
ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเรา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 เหนื่อยแล้วเราเหนื่อยแล้วเรานั่งพักมึงขาย
เอาแล้วมาทำไมอ่ะเอามาทำไมอ่ะเอามาทำไมอ่ะ ตั้งใครได้เนี่ย
เออมึงขายเร็ว
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับไอศครีมครีโมนะครับไอศครีมยอง
เออ อ่ะ
coconut ครับผมกินแล้วทำให้หน้าเด็กครับผมไอศครีมไข่เค็มครับผมกินแล้วสาวๆชอบแน่นอนครับอันนี้ครับผมสำหรับคนที่มีไข่ส่งลูกนะครับ โอ้โห
ไอ้
เฮ้ยอร่อยว่ะเชื่อโคตรอร่อย
อร่อยจริงใช่ไหม
อร่อยอร่อยมาก
มาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยอร่อยว่ะโคตรอร่อย
เอออร่อยตอนแรกกูจะกินต่อกูไม่กินแล้ว
เฮ้ยมาบ้านกูแล้วให้กู
มาขายให้
ให้กูโม้ไอติมจบแล้ว
ให้
เออเอออันนี้คือจบแล้วไปเรากลับเออ
เอออันนี้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปทุกคนไอศครีมครีโม ไม่แพงครับผม
สิบห้าบาท
สิบห้าบาทอุ้ยถูกนะ
ไปเดี๋ยวเราเราไปแจกไอติมที่ฟิวเจอร์กันต่อครับ
เจอกันคิวเท
เอาแค่เนี้ย
สารังเฮโย
เออกูมาแค่นี้แหละ
ออกประตูหลังด้วยนะ
เออตอนแรกกูเข้ามาตกใจไงตกใจมึงแก ไป ไปต่อแต่รอบนี้จะให้แบงค์ขับ
ลุย
กลับรถเลย โอ้โหไอ้แบงค์เย็ดแม่
เฮ้ย เผื่อเลยกูนึกว่าขับมอเตอร์ไซค์ปกติ
จะรอดไหมเนี่ย
ตัวใหม่
เออไปพี่อยู่กี่คน
รถใหม่ของครีโม
ซอลเลมอนลาม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม
วันนี้เราจะมาแจกไอติมเราจะเดินเข้าไปแจกในห้างไม่รู้ว่าห้างเขาให้แจกหรือเปล่าแต่เราจะตัว
ไอ้
low profile โดยการที่เอากล้องลงก่อนเดี๋ยวเข้าไปข้างในค่อยว่ากัน
Low profile
เออคิดว่าเขานึกว่าเราจะเอาไปขายเว้ย
ก็คือง่ายๆไงรปภจะไล่เราพี่ครับผมแจกฟรี
ค่ะพี่ครับอ่าโอเค
เดี๋ยวน้องเชิญเดี๋ยวพี่ดูทางให้
นี่คือแผนเรา
โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ลองชิมก่อนครับ รสชาติเป็นไงรสชาติเหมือนเหมือนอะไร
รสชาติเป็นไงเหมือนอะไร
เอ้ย
ทำไมมันมั่ว
แล้วมัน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 อ่ะเหมือนเลยอ่ะ
เออ อร่อย เดี๋ยวช่วยชิมรสชาตินะแล้วบอกพี่ว่าความรู้สึกแรกอะรสชาติมันเป็นยังไงชิมแล้วบอกพี่สิ
เพราะเราต้องเดินไปหา
อันนี้เคยเคยกินรสนี้มาก่อนปะ นั่นไง
อร่อยไหม
เห็นไหม
มันเป็นมันเป็นรสใหม่
งงวะ
รถใหม่น้องบอกน้องบอกยังเต็มมืออยู่เลย
จริงเปล่า
โอ้โหคามือเลย
หวานมันเปรี้ยวเค็ม
มันเค็ม
เออ
เออ
อ่า
อันนี้คือรส มึงจะบอกเขาทำไมวะ
เออน้องบอกลำบากกูอีกแล้ว กินเลย
กินเลยกินเลยแกะขนาดนี้ไปกินบ้าน
เหมือนอะไรเหมือนอะไรเหมือนอะไรพอกินแล้วอ่ะ
กินมะนาว เหมือนอะไร เออก็เหมือนมะนาวไง
เออมะนาวอร่อยปะ
เรื่อง
มะนาวเป็นชิ้นเลยป่ะเอาลองกัดอร่อยมาก
เนี่ยเนี่ยมีมีมะนาวอยู่เห็นไหมถ้าไม่เห็นเดี๋ยวจิ้มให้ <laughs> ทำตะคิวกินหลังเลยว่ะขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับกินให้อร่อยนะ
เดี๋ยวเราจะไปมอกรุงเทพมอกรุงเทพกูเป็นอะไรวะทางนี้เราจะไม่ขับเราจะให้สามกับเต้ขับแทนพอไปถึงนู่นเราค่อยไปแว้นในมอเขาเรียกว่าไอติมซิ่ง
แหวน
เดี๋ยวไปมากรุงเทพดีกว่าเว้ย
บิดไปบิดมา
พอครับ
แล้วเลี้ยวฝั่งนู้นระวังคว่ำค่อยๆเลี้ยว
ไอ้สามมึงอย่าเล่นมึงอย่าเล่น
ไป เจอกันเพื่อน
เจอกันขับดีๆ
เจอกันที่วัดนะ
อันนี้คือเรากำลังออกมาแล้ว นี่ ไอ้สามเราย้อนสอนปะวะ ไอ้เชี่ย
อ๋อมันขับย้อนสอน
ยกล้อยกล้อสามยกล้อ
ยกล้อยกล้อ
ไอ้สามชนฮัลโหลกูว่าพวกกูขับไม่ได้วะ
เออมึงต้องเร็วเร็วกว่าเดิมขับแบบ
ไอ้สามขับไม่ได้เลย โคตรยากมันบอกโคตรยาก
พอเบรกปุ๊บใช่ไหมมันจะหนักไปทางขวามึงต้านกับมันดีๆสติใช้สติ กูไอ้ซุงเนี่ยผัดกัน
อ่ะไอ้สามมึงเถอะกูขับเอง
ไม่ยากคือเต้มึงจำไว้นะเกียร์หนึ่งใช่ไหมอ่า พอสองปุ๊บนิ่งเลย พวกมึงอะนอนนิ่งกันอยู่กลางถนนนะ รอดแล้ว
กว่าจะถึง
มึงเก่งมากเพื่อน
เกือบตายหลายรอบแล้ว
เข้าไปใกล้
โอ้กูขับดีขนาดนี้บอกเกือบตาย
แมว
ใครว่าบ๊ายบายเฮ้ย
แจกไหม
แมงมุมเมื่อกี้
ไป ขับไปข้างใน
ไปอะไรครับ
มาถ่ายแล้ว
เดี๋ยวก็เปิด
ล้อไข่เค็ม
ต้องเอาเพราะว่าถ้าถ้าไอติมไม่หมดผมก็ไม่ได้กลับบ้าน
ไม่ได้กลับบ้าน รสอะไรอะครับ
ให้ทายอ่ะลองลองลองชิมเอาไม่ทายแล้วกิน
ทายให้หน่อยครับ ยังไม่เห็นเลยลองชิมก่อน
โอ้อร่อยจังเลย ยังยังไม่กินยังไม่กิน
ยังยัง อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
รสอะไรครับ
อ่าเห็นไหมไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า ครับไปแล้วขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับ
อร
ไปไหมไปไหม่
อย
ไปปะ
เจอกันสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับหลังจากที่เราขับกันมาทั้งวันวันนี้ก็ยังไม่เสร็จเราต้องมาเติมน้ำมันขายที่ดูขับน้ำมันเต็มถังอะเวฟอะหมด
ระวังขา
ถ้าเราแจกหมด ถ้าเราแจกหมดอันนี้ ก็แปลว่าเรากลับบ้านได้เพราะในนี้ทั้งตู้ก็คือจะนี่หมดแล้ว
ครับขอบคุณมากครับ มาเซ
Thank you.
Thank you.
No problem bro.
โอเค
See ya.
ให้งานกินฟรีหนึ่งงาน
ได้เลยได้เลย
ล้อเล่นล้อเล่น
แบงค์ครับงงมากเลยมันไปอีกแล้วอ่ะดูดิ
ดูดิเห็น
ไม่ได้เห็นไม่ได้คือเราอยู่เลนนี้แท้ๆนะข้ามข้ามไปเลยอ่ะงงอ่ะ
เห็นไม่ได้เลย
เห็นไม่ได้เลยนะคนนี้ฟรีครับผม
ไอติมฟรีครับ มันต้องข้ามไปอ่ะ
มันข้ามไปคุยนาน ไม่ได้ควบคุมยากมาก
พวกมึงนะสุดยอดมากเลย
โอเคโอเคอันนี้คือแจกทั้งหมดแล้วห้าห้าร้อยกว่าลากตั้งแต่เช้ายันยันทุ่มหนึ่งก็เหลืออันสุดท้ายผมเก็บไว้ให้ตัวเองนั่นนะพูดดีปะ
เสร็จสิ้นภารกิจ เหนื่อยแต่สนุก Very good รสอะไร
นี่จริงๆถ้าแบบโกโก้คือถ้าแจกอันนี้ได้นี่แจกแล้วเนี่ย
พูดดีปะ อันนี้ก็แจกได้แจกแล้วแต่ลูกค้าบอกว่าให้เอาคืนฝากด้วยครับใครอยากไปซื้อก็
ไม่ไม่คีโมเหมือนกัน เป็นรสโซดา
ซี เจ
ซี เจ กับ Big C
ซี เจเนี่ยที่ จี ทีเออ่ะ
นั่นมันดีเจ
อันไม่ใช่ไม่ใช่
ซี เจ ถูกแล้ว
ก็
ลึกจังวะ
ฝากด้วยใครอยากไปซื้อได้มีหกรสชาติเป็นรสชาติแบบ
คือมันแปลกนะเพราะว่า
ความแตกต่างที่ลงตัวไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ
ใช่ คือบางรสอ่ะมันไม่มันไม่คิดว่าจะกินด้วยกันแล้วอร่อย
ยังเหมือนว่า
ไข่เค็ม
เออ
เหมือนว่าไข่เค็มอาจจะยัง
ไข่เค็มอ่ะ
มันปกติสังขยาเงี้ย
เคยเห็น เออสังขยามันมันไม่น่ามาเป็นไอติมแล้วมันแบบมันๆเลยแหละ
ขนมปังสังขยา เออและอร่อย
ต้องลองไปลอง
ราคาไม่แพงเลย สิบห้าถึงยี่สิบห้า บาท ดูเลนส์แค่นี้แล้วไอติมพรีเมียมผมบอกเลยถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
ใช่
subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ
อุ้ยมึงยังมีเนื้อมีเนื้อด้วยมีเนื้อด้วย
มึงปิดเลยปิดไอติมกระแทกเข้าไปตรงหน้ากล้องแล้วก็ป้ายลงเลนรอบๆ
มีเนื้อมะพร้าวด้วยคุ้มคุ้มเลยใช้คุ้มแล้วตัวนี้จะซื้อใหม่เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ผม ไป บายบาย
ผมว่ารถมอไซค์น่าจะพังแล้วตอนนี้
ไปไปบ้านป้าต่อ
ผมกลับมาซื้อลดให้ผมเปล่า
ธรรมดาอันละสิบบาท
ลดไม่ลดให้ผมเหรอ
ให้ก็ได้นะ
เท่าไหร่
เก้าบาท
โอเค ชีวิตหลังเลิกงานครับ